โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ กันเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคน และวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ ซีโร่ซีซีซั่นสองนะครับทุกคน ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ผมมาซีโร่ซีซีซั่นสองต้องบอกว่าเซิร์ฟนี้นะครับเพิ่งเปิดซีซั่นสองใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าต่างไปจากซีซั่นหนึ่งพอสมควรนะครับ ถ้าใครจำได้เนี่ย ผมเคยทำคลิปซีซั่นหนึ่งไปแล้วนะครับทุกคน แต่วันนี้มาเป็นซีซั่นสองนะ เซิร์ฟปรับแนวใหม่ แอปบอกเลยว่าเปลี่ยนจากเดิมมาก แต่หลักๆคือเน้นเอาใจสายฟรีและสายฟาร์มนะครับ ซึ่งรายละเอียดมีเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้ดู หรือไม่ก็เข้าลิงก์กลุ่มของซีโร่ซีไว้ใต้คลิปนะครับ มาดูเองได้ละกัน แต่บอกเลยว่าฟาร์มเซิร์ฟนี้ได้เงินจริงด้วยนะครับ ลุ้นสูงสุดถึงหลักพันบาทนะครับจำว่าฟังไม่ผิด ลุ้นถึงพันบาททุกคน อ่ะ ก็จะพาไปดูก็อย่างที่บอกเข้าลิงก์กลุ่มประกอบใต้คลิปนะครับ มาเริ่มไปเลยกันบอกเลยว่ารายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ อย่างแรกคือพาไปดูรูปภาพก่อนแล้วค่อยไปเจาะลึกรายละเอียดหรือว่าถ้าใครรู้อยู่แล้วหรือขี้เกียจดูแบบว่าอยากเข้ามาอ่านเองมาดูเองก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปแล้วก็กอข้ามต้นคลิปไปดูตอนผมดูเลยก็ได้นะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ดูก็ดีแบบว่าเออกอกอก็ไปทิ้งได้เพราะว่าผมแนะนำว่าหาเงินยังไงให้ได้เงินจริงๆเงินบาทนะครับทุกคนอ่ะทุกคนแนวหาตังค์ซะแล้วทุกคนอ่ะอย่างแรกนะครับขอโปรโมชั่นหลักก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเซ็ตห้าสิบนะครับสามร้อยแล้วก็เซ็ตพันนะครับที่เหลือของเป็นพวกตัวละครห้าร้อยบาทแล้วก็เนี่ยต่างๆเนี่ยดูรายละเอียดในภาพนี้เอาผมจะไปเร็วเลยเพราะว่าของมันเยอะนะนอกจากดูภาพแล้วจะพาไปเจาะลึกเรื่องหาเงินอีกอ่ะถัดมามีเป็นโปรเสริมนะครับ พันห้าร้อย บาทก็ทั้งหมดในภาพนี้เลยนะครับแถมชื่อฟรีชื่อฟรี <laughs> ชื่อสีกับชื่อฟรีรวมกันเฉยเลยนะครับนี่ทุกคน หนึ่งพัน บาทนะฮะทุกคนกรอบชื่อแล้วก็ถัดมาเป็นโปรเสริม สองพัน นะครับก็จะเป็นเซ็ต สองพัน นะครับทุกคนแล้วก็ถัดมาจะเป็น สี่พัน นะครับน่าจะเป็นสุดท้ายในโปรเสริมแล้วทุกคนก็ตึงๆไปเลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ สี่พัน บาท ultra rare นะครับทุกคนอ่ะก็นั่นแหละที่เหลือจะเป็นพวกของตกปลานะครับทุกคนก็ให้ดูคร่าวๆจะผ่านๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกทุกคนว่ามันทำยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วได้เงินจริงหรือเปล่าที่ว่ากันไปแต่บอกเลยว่ารวยใครๆอยากเซิร์ฟนี้รวยอ่ะถัดมาของฟาร์มนะครับทุกคนก็ง่ายกลางยาก drop ต่างตามนี้เลยแล้วก็ที่เหลือนะครับ AirDrop แล้วก็แชร์ห้ากลุ่มใครว่างๆใส่ฟรีไปนั่งแชร์และไปรีบฟาร์มหาตังค์ไม่ต้องฟาร์มมายิงคนก็ได้ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากหาตังค์ฟาร์มหาเงินก็ได้อ่ะที่เหลือก็เป็นพวกยศ วี ไอ พี นะครับแล้วก็นี่ครับยศพลังบงพลังใบต่างๆมีตั้งแต่เหลืองแดงเขียวเขียวเหลืองแดงอะไรเอาง่ายๆนะทุกคนก็จะประมาณนี้ที่เหลือเป็นของในเว็บนะครับก็เว็บเซิร์ฟนี้จำเป็นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปให้ดูว่าเว็บเนี่ยจำเป็นยังไงทุกคนอ่ะทุกคนประมาณนี้แล้วกันทุกคนให้ดูคร่าวๆนะครับกล่องรับไอเทมตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่เหลือจะบอกว่านะฮะเริ่มกระบวนการดีกว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเซิร์ฟนี้นะครับเป็นซีซั่นสองต่างไปจากซีซั่นเดิมพอสมควรอย่างที่แจ้งไปว่าเอาใจสายฟรีสุดๆนะครับแต่สายเติมก็ไม่น้อยหน้านะครับแอดจัดให้เต็มระบบต้องขอเปิดรายละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันเยอะมากอ่ะอย่าบอกนะครับทุกคนต้องให้แบบรู้ว่าการรีวิวตกปลาเนี่ยคือยังไงที่บอกว่าได้เงินจริงถึง หนึ่งพัน บาทเห็นไหมทุกคนตกปลาแล้วได้ตังค์นะครับทุกคนห้าถึง หนึ่งพัน บาทจะหาเหยื่อได้จากการซื้อในร้านค้าในเว็บทุกคนหรือไม่ก็ craft ในเว็บได้เช่นกัน การจะได้ตังค์ต้องนำของที่ตกปลามาได้ ไปครับร้านสะดวกก่อนก็คือร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นปลาดาวปูปลาคาร์ฟกุ้งหินเขียว หินน้ำเงินหินทอง หินยากจากการฟาร์มการ drop เอ็ม วี พี โอ้โหบอส เอ็ม วี พี ทุกคนขออภัยนะรายละเอียดมันเยอะลิ้นอาจจะพันอย่าว่ากันนะทุกคน หรือไม่ก็เนี่ยอ่านหมดนี่เองก็เข้าใจทุกคนมาต่อเนื่อง เอ็ม วี พี หรือไม่ก็บอสปกติ แต่ถ้าใครขี้เกียจฟาร์มก็สามารถนำของตกปลามา craft ได้ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเสี่ยงก็เสียตังค์ซื้อคือจบทุกคน ประมาณนี้ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนเป็นกล่องของ Mystery Box นะครับถามว่าเอามาจากไหนทุกคน Mystery Box กล่องนี้นะครับ ก็ตามที่เขียนนี้เลย เพราะว่าผมก็อ่านได้เลยเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะกูจำไม่หมด เออ ทุกคนอ่ะสำหรับสายลงทุนนะครับ ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงเหมือนกันทุกคนโอเคไม่ <laughs> กูเพิ่งเห็นเสี่ยงเสอมทุกคน เสี่ยงเสมอเออเขาเขียนผิดเสี่ยงเสอมกูจะลั่นเลยทุกคน โดยเราสามารถ craft ได้เลย ได้กระปุกหมู ห้า บาท สอง ชิ้น สิบ บาท สอง ชิ้น ยี่สิบ บาท สาม ชิ้น ห้าสิบ บาท สอง ชิ้น แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งชิ้นนะครับทุกคน แถมได้สิทธิ์แลกโปรโมชั่นด้วยนะครับทุกคน สามร้อยถึงสองพัน บาท แต่ผมข้ามไปข้อหนึ่ง <laughs> คือเป็นการสุ่มที่โคตรโหดนะครับสำหรับคนชอบเสี่ยงดวงคือการันตี หนึ่งร้อย บาท แน่นอนขั้นต่ำก็คือกล่อง Mystery Box นะครับ ขั้นต่ำคือได้เงินจริงนะ หนึ่งร้อย บาท ดวงดีสุด หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคน โอ้โห ก็บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้คือ หาเงินได้ตั้งแต่ ห้า บาทถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นกล่อง Mystery Box นะครับทุกคนการันตีขั้นต่ำหนึ่งร้อย บาทแน่นอนนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่างที่บอกว่าได้สิทธิ์แลกโปรโมชั่น สามพัน ถึง สองพัน ด้วยนะครับ ก็ได้ถึงโปรเสริมเลยเอาง่ายทุกคนสุดจัดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง เปิดใช้ดวงให้สุดนี่อันนี้คือแอดย้ำมานะครับทุกคนที่เหลือก็เป็น AirDrop นะครับแล้วก็มี AirDrop จะ drop ของตามในภาพนะครับก็คือเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูแล้วก็จะ drop ทุกๆ หนึ่งจุดสาม ชั่วโมงนะครับทุกคน หนึ่งชั่วโมงครึ่งแหละนะครับทุกคน AirDrop หาได้จากการฟาร์มบอสปกตินะครับทุกคนอ่ะให้ดูอีกทีนึงบอส AirDrop ไหนวะบอส AirDrop บอส AirDrop อ่าจะเป็น บอส AirDrop ไหนวะในรูปภาพไม่มีช่างมันเถอะเอาง่ายๆคือประมาณที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับถ้าใครดูไม่ทันฟังไม่รู้เรื่องลิงก์กลุ่มใต้คลิปมาโพสต์ถามแอดมินก็ได้หรือไม่ก็กอคลิปผมและ stop คลิปไว้อ่านอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าผมพูดซ้ำละโอเค ไม่เราช้าอยากไปเล่นละเพราะว่าผมไม่ได้อยากมาหาตังค์แค่ผมจะชี้ทางรวยให้ท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมเนี่ย เอาตรงเลย กูขี้เกียจนะกูขี้เกียจฟาร์ม แต่ถ้าเมื่อก่อนสมัยก่อนที่แบบว่าเอ้ยกูเป็นเด็กร้านเกมเนี่ยโคตรฟิตไงแต่พอตั้งแต่แบบเออเริ่มแบบนี้แล้วเริ่มแบบว่านั่นแหละชินๆแล้วก็เลยแบบเออไม่ฟงไม่ฟาร์มละใช้เงินแก้ปัญหาไปนะครับใครมีตังค์ก็เอาเงินแก้ปัญหาไป แต่ถ้าใครอยากได้เงินก็มาฟาร์มแล้วมาแลกกันบินนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกูมาไง แล้วกูมาไงอันนี้กูล่องหนปะเนี่ยฮัลโหล แล้วกูเป็นล่องหนกูมาแล้วไง ออกแล้วกูมาแล้วชื่อคนเดียวขออนุญาตส่องแล้วคนในเซิร์ฟได้เซตอะไรกันนะครับก็บอกเลยว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่เออเมื่อเห็นในกลุ่มนะครับบอกว่าพี่ปาร์ตี้จะมาทำคลิปนะครับไม่รู้มาหรือยัง อย่าบอกนะว่าวันนี้พี่ปาร์ตี้เลื่อนเห็นไหมทุกคนตอนแรกผมยังไม่ทำคลิปเว้ยผมรอสองทุ่มพี่ปาร์ตี้ไม่มาผมก็เลยบอกไอ้เป็นว่าโอเคงั้นผมทำก่อนละกันสงสัยวันนี้พี่ปาร์ตี้จะเลื่อนงั้นยูขออนุญาตโซโล่เลยละกันนะครับแต่ก็ยังมีคนในเซิร์ฟมาเล่นก่อนนะครับนี่คืออย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนด้วยแต่เมื่อกี้ก่อนเปิดคลิปนะครับที่ผมไม่รอพี่ปาร์ตี้แล้วเนี่ยผมกดดูเฮ้ยมีอยู่สามคนเลยรีบเปิดคลิปผมเลยแบบว่าพยายามอย่างที่บอกว่าจำรายละเอียดได้ไม่ครบนะเลยรีบเปิดคลิปมาเพื่อที่แบบว่าอธิบายให้ข้างต้นไปแล้วก็ลงมาเล่นกับพวกนี้นะครับเพราะว่า เฮ้ยอยากยิงอะไม่อยากเท่าไหร่นะคือจะแค่บอกจะบอกว่าจริงๆอะถ้ามันไม่มีระบบหาตังค์นะผมไม่พูดเยอะแยะขนาดหรอกแต่คือมันได้ตังค์จริงๆไงขั้นต่ำห้าบาทสายฟรีนะถึง หนึ่งพัน บาทแต่ที่บอกว่าถ้าไปหาครับ mystery box ได้ก็ขั้นต่ำร้อยบาทแล้วไงแต่ผมว่ามันจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอะลองก่อนอันนี้คือเซตอะไรเอ่ยโปรโมชั่นสามร้อยบาทแอดแจกเหรอขออนุญาตเลยละกันขออนุญาตเลยละกันสองสองเหรอ ก็มาดิอะ เฮ้ยมึงลุมคนเดียวมึงบ้าไปน้องเฮียเขากี่คนน่ะ น้อง เอาดีๆพวกมึงแมนมากเลยสามหนึ่งเนี่ยนิสัยเหมือนกูเลยใช่ แต่คือ เพชรสี่พันห้า เพชรนี่เอาไปซื้อพวกหมอของแบบแร่ๆโคตรโคตรพ่อโคตรแม่อะไรได้ทุกคนโอเคแต่วันนี้ผมขอเนี่ยนะทุกคนเป็นขอไปเลยนะ รู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่กันสามคนทำไมเอ็งปล่อยเพื่อนเอ็งตายไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเพื่อนมึงตายเห็นไหมข้างนอกอ่ะโหไอ้หนุ่มเดี๋ยวผมออกมาซื้อของดีกว่าทุกคนผมว่านะเพราะว่าผมคือต้องซื้อของนะเพราะว่าตอนนี้คือเอ้ยซื้อบล็อกนี่นี่เราเปิดให้ดูนะครับเงินมาไม่เงินมาไม่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทไป ปึ๊ก มาเนี่ยแค่นี้ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับลองดูให้ดูนะสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีกล่อง mystery ร้อยกล่องนะครับไอ้สิบกล่องนะทุกคนว่าจะได้กี่บาทลองดูผมตัวอย่างนะครับ อ่ะอันนี้ต้องฟาร์มต้องขับนะครับทุกคนอ่ะต่อไปนะครับกล่องที่สองดูดิว่าผมจะมีดวงได้หนึ่งพันบาทหรือเปล่านะครับไปหรือถ้าโปรสองพันบาทหรือหนึ่งพันบาทก็คุ้มเหมือนกันปุ๊บ ร้อยบาท ขั้นต่ำนี่คือเกลือสุดไม่ต้องดีใจอันนี้เกลือสุด ปุ๊บ โปรสามร้อย โอเคโปรสามร้อยบาทถือว่าคุ้มอยู่นอกจากว่าคนอยากได้เงินสดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มแต่ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นถือว่ามันพอเอาหูไปนาเอาตาไปขี้ได้นะทุกคนไปฮะไปคือปั๊บปึ๊บสามร้อยบาท ไปแล้วปั๊บปึ๊บที่เผลอฮะเฮ้ยห้าร้อยบาทแต่ โอเคตอนนี้ดวงของโปรโมชั่นนะครับมีถึงห้าร้อยละอยากได้เงินสดบ้างทุกคนขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม acting เวอร์จัดเลยถามว่าผมได้เงินจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าผมลองเปิดให้ดูเฉยๆนะครับทุกคนลองดูนะครับว่า หนึ่งพัน บาท ถ้าฟันฟาร์มวันหนึ่งอ่ะมึงได้ หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทสองใบหรือว่าห้าร้อยกับหนึ่งร้อยมึงก็เกินแบบว่าสมมติได้วันหนึ่งเจ็ดร้อยบาทเนี่ยมันก็เกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วปะเกินไปเยอะเลยนะทุกคนถ้าไปแบบว่าคนไม่มงไม่มีวุฒิอ่ะใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บ กล่องสุดท้าย หนึ่งพัน บาท จงสถิตอยู่กับกู YewYN หนึ่งสองสามไป โอ้ย สิบกล่องกูได้สี่ร้อยบาท ว่าโปรโมชั่นมันก็ดีใจแต่ที่บอกว่าคนเราอะไรมันจะสุขเท่าเงินนะ กินเงินมันหอมหวานที่สุดใช่ไหมพี่ถือว่ากูเกลือมากก็ได้แหละทุกคนดวงเปิดกล่องประมาณนี้นะครับไม่มีโฟงไม่มีเฟกไม่มีปรับ rate เพราะถ้าปรับ rate จริงอ่ะกูคงจะพันบาทไปแล้วล่ะไอ้ชิบหายก็นี่คือดวงก็ประมาณนี้ทุกคนแต่ก็ที่บอกเลยว่าถ้าเอาคาร์บมาแบบถ้าเป็นสายฟรีแขนอดทนนะมันก็ได้อะคือก็ ถ้าคนเล่นชิวๆแบบเฮ้ยไม่ได้หาตังค์แต่พอเอิญคาร์บได้ก็ถือว่าได้ของแถมไปไงแต่ถ้าใครจะหาตังค์เลยก็ต้องลุ้นความเสี่ยงอะว่าจะคาร์บแตกอะไรแตกหรือเปล่าไงทุกคนใช่ไหมล่ะนะขออนุญาตนะทุกคนมาออกมาซื้อของก่อนละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูของด้วยว่ากระสุนสำเนียงมันต้องใช้ไหม แปลกๆทำไมกระสุนเป็นไง มันคือกระสุนที่อะไรวะ เอส อาร์ Max ฮะ อันนี้คือกระสุนอะไรผมไม่เข้าใจทุกคน I don't know why how do you that อ่ะขอซื้อกระสุนทุกคนผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนแต่ตอนนี้คือ ขอซื้อกระสุนก็ยายาครับยายาแล้วก็นี่เลยแล้วก็จะเป็นอ่าบังเกอร์บังเกอร์อันนี้บังเกอร์ถึงอุ้ยอันนี้ โอ พี กว่าเอาไปเก้าสิบเก้านะครับ เหลือเหลือจัดนะครับส่วนแม็ก magazine นี่มันต้องซื้อปะ อย่าให้รู้ว่าต้องซื้อทุกคน เมื่อกี้ลองใส่ละใช้อ่า อ๋อ กูออกทำไมวะเดี๋ยวขอลองเอางี้เอางี้ลองไปเซิร์ฟ ลองไปเซิร์ฟนิดนึงก่อน อ่าเมื่อกี้ อ่ะลงไปก่อนแต่มันก็ยิงกันเองนะเมื่อกี้มันสองสองลุมหนึ่งอ่ะที่กูไปสามลุมหนึ่งมันไม่ได้ปะวะต้องแบ่งกันสองสองเลยนะครับเออ แสดงว่าโปรนี้แอดแจกสามร้อยนะเพราะว่าเห็นมันมีกันแค่สามร้อยไม่มีใครเล่นห้าร้อยเพราะว่ามึงเล่นกันสามคนเนี่ยถ้ามึงเติมคือมึงสุดเกินนะแบบว่าเติมสามร้อยมาชนกันเนี่ย เห็นไหมเขาแจกโปรสามร้อยทุกคนหรือว่ามันฟาร์มได้ไม่รู้เพราะว่าอย่างที่บอกเลยมันฟาร์มมันสุ่มได้อ่ะลองใส่ศูนย์ดิกระสุนมันจำกัดปะ ก็แย่แล้วเฮียจำกัดเก้ามม ไหนผมลองเอากระสุนมาใส่ดิว่า ไม่ได้ ไอ้บ้านะ เฮียอะไรเนี่ยอ๋อมันคือปืนนี้อ๋อ เอ็มปืนเท่าไหร่วะกี่บาทกี่บาทดูโปรโมชั่นหนึ่งพันห้าโอ้ยสี่พันบาท อะไรอะไรอะไร แม็กซิเวอร์อู้หูเข้าใจละมันคือแม็กของพวกเซ็ตโปรโมชั่นเสริมนี่เองงั้นขออนุญาตเลยนะครับน้องบ่าวน้องบ่าววีน้องบ่าววีเดี๋ยวน้องบ่าววีมาเดี๋ยวขอไปซื้อของแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเล่นให้มันตายใจนะครับในการที่แบบว่าเล่นแค่เซ็ตนี่แหละทุกคนไอไอไอสามร้อยนะครับเออแล้วเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่มเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันรอแป๊บรอแป๊บ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเซตสี่พันรอเลยเดี๋ยวเอาสี่พันตบแม่งขี้หดตัวหายอ่ะกูบอกเลยนะครับมาจะขอซื้อกระสุนก่อนเพราะว่ามันต้องใช้เก้ามมแม็กนะคือ จะบ้าไม่มีสักอันเลยเก้ามมแม็กในคลังกูนะครับไปฮะทุกคน ขออนุญาตเลยเก้ามมลงไปเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ต้องวิ่งด้วยปะ โอ้โหเหยื่อเยอะมากนี่ถ้าเอาไปขายได้กูรวยเนี่ยเหยื่อขนาดเนี้ย เฮ้ย โอ้อย่าบอกว่าเซิร์ฟนี้เขาใช้น้ำท่อมกัน คุณดาวกี่วิบอกคุณดาวไหม ปั๊มบลาบลาบลามันไม่บอกคุณดาวผมไม่รู้ว่าคุณดาวมันเท่าไหร่อ่ะนะครับคุณดาวอันนี้มัน สามวินาทีอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วว่าจะเร็วกันทุกคนปั๊มยา เออไอ้แค่นี้รวยกว่านะเพชรกูจะหมดแล้วเนี่ยทุกคนเก้าเก้า แล้วเก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าเลยทุกคนแบบว่าไม่ไม่มีแถมนะ เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าเลยเอามาเล่นกับนี้แล้วทุกคนมามาลอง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  ผมจะ ไปครับเดี๋ยวขอลองเล่นก่อนสักรอบสองรอบโดยการเล่นแบบว่ายายาทองยายาเอ้า มันใจเซิร์ฟทำไมอะไปล็อกกี้นะครับโอ้โหไปเดือดดานที่ล็อกกี้นะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันรีเท่าไหร่นะไหนรีเร็วรีนานกว่ากันนะครับสลับยากระท่อมนะน้ำท่อมนะต้มท่อมต้มท่อมนะแต่วัยรุ่นต้มนะ มามา มาดูกันนะครับทุกคน ขออนุญาตเลย หูแล้วมืดแบบมืดแบบว่าเอ่อต้องปรับเวลานะครับทุกคน ขนาดเลยขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยลองลองลองก่อน อันนี้สามวิ แล้วถ้ายันทอมมา สองวิป่ะถ้ากูตามไม่ฝาดอะ ลองรอบดิ เออมันคือว่าสองวิใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวลองลองลองถ้าปั๊มยาแล้วมันขึ้นเลขสองมันคือก็สามวิเท่ากัน มันหัวครับมาดิ เท่ากัน เหรอแต่ไม่ได้วิ่งไงทุกคน เท่ากันนะครับก็คือมันคือแค่เลขสองแต่ว่ามันคือสามวิแสดงว่าถ้ามันสองวิมันต้องขึ้นเป็นเลขหนึ่งไงแต่นี่มันเริ่มนับสองแสดงว่ามันสามวิเท่ากัน แต่ไม่ได้นำวิ่งก็คือมันดีกว่ามันตรงว่ามันมันมัน มันได้ตรงไอ โอ้โหบังเกอร์แสกแข็งเลยเฮียบังเกอร์ซี มาแล้วมาเต็มเลยว่ะ มีชื่อสีด้วยหรือว่าแอดมินวะมันมีชื่อสีคนที่มีชื่อสีอ่ะเพราะถ้าคุณมีชื่อสีเนี่ยแอดมินจะแจกไว้แต่ไอไอมีชื่อสีไม่ต้องเติมขั้นต่ำพันหนึ่งนะเว้ย เซิร์ฟเข้าไปมึงเติมหรือว่าเขาแจกอันนี้คนที่แบบเติมโปรเก่าซีซั่นเก่าวะหมายถึงว่าชดเชยของคนที่เคยเติมซีซั่นเก่าใช่ไหมเป็นไปได้เพราะว่าเออ มันไม่มีทางหรอกที่แบบว่าอยู่จะมีพันหนึ่งเงี้ยไม่แอดมินก็คนเติมโปรเก่าชดเชยเพราะว่ามันถ้ามึงมาเล่นใหม่แล้วมึงเติมพันหนึ่งนี่มึงสุดเกินนะไอ้หนุ่ม แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะฟาร์มมันเปิดได้แต่คือกูมีสิบกล่องอะ mystery box อะ กูจะเปิดไม่ได้โปรพันเลยเวน ตัวผมเป็นตัวละครเช่านะทุกคนบอกไว้ก่อน บ้าเมื่อกี้เห็นไหมมันผ่านตัวผมอะ อ้าว อย่าลุมเขาดิ นี่กูหันยิงไปทั่วกูแซมแลมอ่ะเอาดิ ตัวผู้หญิงเมื่อกี้ตัวละครเช่าปะ แต่ผู้ชายนี่คือตัวสามร้อยนะครับ โอเคพอได้รู้แล้วนะคือถ้าถ้า ยิงหัวย้ำๆคือยังไงก็ตายนะครับ เจ็บนะทุกคนมันยิงหัวมันเจ็บมากเลยแต่คือถ้ามันวิ่งหนีได้ก็คือมันวิ่งเร็วอะตัวละครมันวิ่งเร็วอยู่นะขาแค่สามร้อยไปเลย เกือบตายอะ อุ้ยดูดิ เนี่ยมันหายเร็วด้วยแต่คือพอมันวิ่งทีมันแบบว่ามันตามยากอะมันก็แข็งได้ไม่ใช่หรอกนะ นั่น ที่ว่าเป็นปัญหาในบังเกอร์ว่ะต้องขายแพงเลยเอ็ดมินปรับราคาบังเกอร์เลย ใช้กันทั่วเซิร์ฟอย่างนี้คือยิงตายเมื่อไหร่เนี่ย ใช้บังเกอร์ธรรมดาไง กูก็ต่อให้เกินกูอะ นี่ลอยกูได้คิวแรกแล้วของกูของกูของกูเอ้าเปิดเป้าโทษทีอันนี้ผมเปิดเป้านะครับแต่คิวแรกผมไม่ได้เปิดนะเพิ่งเปิดคิวสองนะขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลยเนี่ยผมใช้น้ำท่อมกันทุกคน เอาดิเฮียสาวแล้วแตก ลำลำอ่ะบอกเลยกูลำลำเดี๋ยวผมแกล้งดิดดีกว่าไม่ใช่ดิดผมจะเอาคอนเทนต์นะครับผมจะตบมันนะครับเอ้ยยังไม่ต้องดีกว่ารอตายรอบนี้แล้วค่อยตบทีเดียวเดี๋ยวอันนี้ให้มันสว่างสุกกันก่อนนะสว่างปามันก่อนเฮ้ยหายไปไหนคนหนึ่งวะ ไม่รู้อะมีมึงมึงจะ มึงจะมีกรอบชื่อมาจากไหนไม่รู้อะไม่รู้ผมไม่รู้ว่าแอดมินหรือไม่ใช่แอดมินนะครับแต่เมื่อกี้กูแอดมินล็อกหัวเลยตัวที่สองอะผมไม่ได้ตั้งใจมันเกิดไปกดกดเปิดอะเออ ก็คือถ้าใครหัวถูกเม็ดคือแป๊บเดียวตายตอนแรกคิดว่าจะพูดเมื่อกี้เกือบจะพูดแล้วว่าต้องยิงหัวเต็มๆเม็ดหนึ่งแม็กหนึ่งจะตายแต่ยิงคือไม่ถึงนะครับเห็นไหมพอล็อกเป้าที ตายเห็นไหมน่ะ เห็นปะไม่ต้องถึงแม็กหนึ่งนะครับทุกคน มันจะของนานคือหรือไงวะเมื่อกี้ ดูดิอันนี้ล็อกหัวนะ ทีหลังต้นไม้ล็อกหัวไม่ได้ แกงเก็บแกงเก็บมาดีกว่าเดี๋ยวไม่สมจริง อันนี้ผมไปล็อกหัวนะเพราะว่าผมจะวัดเองดีกว่าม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 า นั่นกูว่าแล้วมึงแตกนั่นนั่นอ่านปิดล็อกหัวแล้วนะครับเมื่อกี้ลองให้ดูว่าเออ สรุปมันยิงหัวถ้าเต็มเต็มจริงๆอ่ะไม่กี่เม็ดก็ตายนะต่อให้ปั๊มยาก็นั่นแหละซ้ำอีกประมาณนั่นแหละ น่าจะประมาณสิบเม็ดตายมั้งคือห้าเม็ดตายถ้าติดๆอ่ะนะครับคิดว่านะ มาดิใส่เดียวเลย อายุไม่เกี่ยวใส่ใส่เดียวได้หมดอ่ะ หลังเกิดเพื่อน หวังดีหวังดี หวังดีนี่หวังดีได้ล่ะ หัวห้าสิบมามึงจะสู้เขาไหวน้องของหมดเลยเหรอ เมื่อกี้ของหมดแต่คนนี้มันของเหลือจัดอะตัวสามร้อยอะ ไอคนมีตัวละครเช่ามันผมอะแม่งไม่มีของเลยวะใช่ปะ เฮีย ว่าบังเกอร์แอดมินต้องเพิ่มราคาบังเกอร์แข่งละเลยบังเกอร์ไอ้บังเกอร์สิบห้า โอ พี ที่ผมบังเกอร์ไม้อะบังเกอร์ไม้แซดอะ แม่งเอาตายยากชิบหายอย่างเงี้ย คือกว่าจะแม่งตายคือตัวอื่นมาแจมแล้วเอาง่ายเพราะมันมันหนีแต่มันก็เรื่อยๆอะ แล้วกูตามสุดเนี่ยเอาลืมซื้อสุดหรือไงกระสุนไม่พอหรือไง มันไม่ยิงกูวะกระสุนหมดเหรอ อ้าวอีหนูรถขังอีหนู ก็ไม่ตายง่ายนะห้าสิบอะทำไมเมื่อกี้มันยิงเขาตายง่ายจังเฮ้ย ไอ้เฮียมินกูว่าแล้วเขาเรียนมินเมื่อกี้วาร์ปใช่ไหมตากูไม่ได้ฝาดใช่ไหมคนดู ใครจะเรียกมันวะ กูหลอกเล่นกูอยู่นี้หนุ่ม มาเกิดมันนะ ส่วนเคียนมินยิงด้วยผมบอกแล้วใครมันจะเติมตัวละครพันมา เพราะแอตแจกพันก็เกินไปใช่ไหมล่ะเนี่ย เนี่ยแอดมินคือราคาบังเกอร์เดียวนี้เลยแม่งคือเอากันไม่ตายคือ คือมึงถ่วงเวลาจนเพื่อนมาช่วยมึงได้เอาง่ายเลย อ้าวกูยิงใคร ไปแล้ววะ ไม่ได้เฟี้ยวให้น้องมันก็มันแข็งเลยมันก็มันราคาถูกโอ้เฮีย เลย มันจะตายเมื่อไหร่เอาจริงๆถ้ามันเซ็ตเท่ากันเนี่ยเอาจริงๆดิ กูหาไม่เจอแล้วดิ โอ้คืออย่างที่บอกขนาดขนาดผมใช้บังเกอร์ธรรมดามันจะฆ่าผมไม่ได้เลยผมยังวิ่งหนีวิ่งหนีเอาวิ่งหนีเอาเลย ถ้าผมใช้บังเกอร์แข่งมันมันอะไรผมฆ่าผมได้ ไม่ใช่ช่องเดียวนะผมอะ อันนี้ซื้อของหรือยังไงแอดมิน ปั๊มยาเฉยเลยกู สาช่วย เดี๋ยวเขาทำบังเกอร์อีกเนี่ย เฮ้ยมึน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 บังเกอร์อีกดูบังเกอร์ นั่นนั่นนั่นเข้าไม่ได้มึงเข้าไม่ได้มึง เฮ้ยมืดจัดๆเลยเฮียไม่ตายโอ้ ดูดิ โอ้มันจะตายเมื่อไหร่ทุกคนผมว่าต้องให้มีเพิ่มราคาบังเกอร์จริงๆหรือไม่ก็ ไอ้บังเกอร์แข็งสุดอะมันควรแข็งอย่างนี้ผมว่ามันควรมีนะเว้ยเพราะสับคนใช้ได้ใหญ่มันจะแบบว่าเออพอหนีได้ถ้าลุมแต่คือราคาต้องแพงกว่านี้กูกูขอเชียร์ราคาแพงกว่านี้นะเพราะว่า ดูดิ มึงใช้กันแบบสิ้นเปลืองเกินแล้วราคาไม่ได้ กูโดนบังเกอร์ bug กูสู้ยังไงอะ คือผมโดนบังเกอร์ bug อะผมสู้ยังไง กูว่าโดนบังเกอร์ bug ไอ้ยา นี่จัดของก่อนเฮียโดนบังเกอร์ bug ครับทุกคน โอ้คนดูตีบังเกอร์ช่วยกูยิงกูเฉยเลยแอดมินไม่รู้ว่าแอดมินเอ้ยคนไหนยิงเมื่อกี้ไม่ทันดูชื่อนะครับ ขออนุญาตจัดของใหม่นะครับขออนุญาตจัดของใหม่แป๊บนึง รอแป๊บไม่ไหวละ กูนี่เก็บบังเกอร์สี่มึงบังเกอร์สี่มึงบังเกอร์ถึกนักใช่ไหมเมื่อกี้ผมกูสามไม่ใช้ผมเก็บบังเกอร์เก่าของมันมาเนี่ยนี่กูใช้บ้างละ มึงเจอกูละคราวนี้มึงเจอกูละมาสำหรับแม่งควักของมาตกกูคืนเป็นเรื่องนะแม็กชิวเวอร์ นี่เลยกูไปสามร้อยเลยทำไมอะน้ำหนักไม่จำกัดอะทำไมอะอันนี้ด้วยเพิ่มไปเพิ่มไปหกหกไปเลยมาดิ รอกูแป๊บรอกูแป๊บนึง รอกูแป๊บนึง กระเป๋าด้วย หมดสมาร์ทเหมือนกันครับแล้วก็เอาอะไรวะเมื่อกี้ น้ำท่อมรอกูแป๊บนึง โคตรใช้ของสิ้นเปลือง ขออนุญาตเลยรอกูแป๊บนึง อย่าเพิ่งไปไหนพวกมึงอะยังอยู่ยังอยู่ แล้วกูมาละ มา ปิดท้ายวะเปิดเงินไม่ได้หนึ่งพันแต่กูไปเซ็ตสี่พันจบแหละนะครับ เขาถือว่าลองเปิดเลยดูนะครับก็มันก็ต้องตามนี้ทุกคนเพราะว่าที่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีพี่มีกล่องทำไมเปิดไม่ได้พันเลยก็คิดดูท่านผู้ชมมาฟาร์มคนมาเล่นกันเยอะอะแล้วมันแบบคนมันว่างว่างทั้งวันอะมันสึกอยู่ทั้งวันจะปิดเทอมมั้ยเนี่ยเห็นปะแล้วมันมาเล่นกันอะ มึงลองคิดว่าถ้ามันเปิดได้พันทุกคนอะเอาไอ้เหี้ยแอดมินเอาตังค์ไหนมาจ่ายอะเจ๊งดิมีร้านหมดร้านอย่างนั้นอะคนก็หูแห่กันมาเล่นเลยไม่ใช่ว่ามาหาแห่มาอุดหนุนเติมแอดมินนะไอ้สัตว์หาตังค์ไอ้เหี้ยดูตังค์แอดมินเพราะแล้วคือก็ ผมว่าออกประมาณนี้ก็คือสมเหตุสมผลแล้วนะครับเพราะว่า มันต้องขับยากระดับยากถ้าอย่างที่บอกมันง่ายเกินไปโอ้มึงมึงมึงถ้าทำขนาดนั้นอะง่ายขนาดนั้นคือมึงมึงเอาเลขบัญชีให้มินให้มินโอนมาให้ดีกว่านะถ้ามันจะขนาดนั้นนะครับ <laughs> ผมไม่ยิงเดี๋ยวมารู้เซ็ตผม ไม่ยิงเว้ย <laughs> เดี๋ยวมาดูเซ็ตผมทุกคนผมไม่ยิง
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
ไม่ยิงไม่ยิง
เจ้าของยิงหน่อย
ไม่ยิง <laughs> มึงออกไป
ยิงดิพี่พี่ยิงดิเจ้าของเหรอ
กูไม่ กูไม่ยิง มาเกิดมึงถึง
ยิงดิ
เดี๋ยวมึงรู้ว่ากูเซ็ตอะไร
ยิงหน่อย
ถูกปะถูกถูก กูไม่ยิงกูไม่ยิง
โหลพี่ยิงหน่อยเจ้าของพี่
อ่ายิงยิงอ่ะ
ยิงดิ
มันเป็นของกู acting เนียนจัด มากูได้เวลาเอาคืนมึงละ คนนี้ไม่ใช่แอดมินแต่เมื่อกี้คนที่ยิงบังเกอร์ผมบักไม่รู้ว่าใครนะแต่คนที่ตั้งบังเกอร์บักกู คนที่ยิงนั่นแอดมินมั้งผมว่า อ่า มาแล้วแอดมิน สรุปใช่แอดมินใช่ไหมเพราะเมื่อกี้มัน warp อะ หรือว่าเซิร์ฟมัน lag แต่ผมไม่ lag อะถ้ามัน lag มันก็ต้องไม่ warp ดิใช่ไหม แล้วคุณรู้แล้วแล้วคุณรู้หรือยังว่าฉันมีของเออ แต่มันเห็นมันมันกระเป๋าผมปะมันไม่ทับบีเคอะ ขออนุญาตรอเลยขออนุญาตรอเลย ขออนุญาตรอเลยนะครับขออนุญาตช่วย support ผู้ชายคนนี้ได้ปะคะ ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สี่พันบาทมาแล้วกะ กะกะ แล้วก็สูตรใช้เพชรซื้ออะโคตรแพงเอาฟาร์เมอร์สองดูชื่อบ้างดิ สายฟาร์มจัดอะ เฮ้ย มึงรู้ว่ากูเซ็ตอะไรเนี่ยฮัลโหล มาละมาละมาละ กลิ่นเลือดมันแรงว่ะไอ้เหี้ย อันนี้ไปกินแบบว่าดับดับเลือดไหลอ่าแต่น้ำวิ่งเดี๋ยวเราปั๊มน้ำท่อมก็ขึ้นแล้วมั้ง เนี่ยเต็มแล้วนะครับทุกคน เอาละเอาละ น้อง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  ขังตัวเองอะแค่แหละ <laughs> ฮะ มันสะใจกูยิ่งนัก งงงงมันไก่ตาแตก เฮีย บังเกอร์มึงแข็ง อยู่ไหนแอดมินอยู่ไหนอะอาโลอาเลีย อาชาลี เอออ่านผิดอาชาเลียอยู่ไหน ไม่ได้แค้นหรอกแต่สี่พันอะ แล้วใครจะเกิน ต้องทำไม อุ้ย เมื่อกี้เสียงกรีดแอดมินเหรอเออ แค้นเกิน แต่ไอ้ที่ดีควักสี่พันมานี่คือ อืมงงงงไอ้นี่ไอ้เฮียเซฟเพิ่งเปิดคนมีสี่พัน แต่มันจะรู้แหละคนทำคลิปนะเพราะว่าแอดประกาศอยู่ เซตอะไรยิงแรงวะ ขออนุญาตใส่เดียวเลย เซตอะไรยิงแรงวะประมาณไปหน่อยจะบอกว่าคนนี้แอดมินนะถ้าถ้ามีสี่พันอย่างแอดมินนะครับหรือว่าอย่างที่บอกผมมีมีสองอย่างคือ ถ้าไม่แอดมินก็คือคนที่เติมแบบว่ามันของมาให้ไงเพราะนั่นคือผมประมาทเล่นแจกเล่นแจกไม่ได้ปะ อุ้ยเกือบตายครับ เฮียผมกลัวไปแช่แอดมินนี่ดิ โอเค ผมไม่ประมาทดีกว่าเพราะอย่างที่บอกว่ามันเปิดซีซั่นสองเพราะแล้วคืออาจจะแบบว่าเป็นการชดของให้พวกคนที่มันเติมซีซั่นหนึ่งนะทุกคนคิดว่านะ เฮ้ย ผิดตัวเฮีย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย